อุทาหรณ์คนติดจอต้องรักษาตาไปตลอด ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังมากความสามารถสำหรับคริส พีรวัส แสงโพลัตโดยเราจะเห็นผลงานหลากหลายด้านของหนุ่มคริสอยู่บ่อยครั้ง และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเขาได้จากทั้งในอินสตาแกรมและทวิตเตอร์ล่าสุดหนุ่มคริสได้ทวิตข้อความผ่าน account ทวิตเตอร์ส่วนตัวระบุว่า อุทาหรณ์สำหรับคนชอบมองจอทีวี โทรศัพท์ iPad คอมพิวเตอร์นานๆ กระจกตาอักเสบ เป็นแผล หมอบอกว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วต้องรักษาไปตลอด ต้องดูแลและเปลี่ยนพฤติกรรมไปตลอด เหมือนการแปรงฟันที่ต้องดูแลฟันไปตลอดชีวิต เรานอนไม่ได้มา7 วันแล้วครับ รู้ตัวกันนะทุกคน อย่ามาเป็นแบบผมเลย ยิ่งคนที่เป็นภูมิแพ้จะมีอาการหนักกว่าคนอื่น และการกินยาแก้แพ้จะทำให้จมูกแห้ง ตาก็จะแห้งไปด้วย กลายเป็นไม่ดีอีก ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับหนุ่มคริสจำนวนมาก